คุณแม่ไม่ศึกษาแป้งฝุ่นให้ดีมีผลร้ายอันตรายกับทารกได้ แป้งฝุ่นนะคะอาจกลายเป็นปัญหาหรือว่าภัยเงียบสำหรับทารกได้เลย หากคุณแม่ไม่ศึกษารายละเอียดให้ดีก่อนที่จะนำมาใช้กับลูก เชื่อแน่เลยนะคะว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณแม่ใช้แป้งฝุ่นในการทาผิวของทารกหรือว่าลูกน้อยนั่นเองค่ะ แป้งฝุ่นนะคะอาจจะส่งผลร้ายอันตรายถึงชีวิตได้หากร่างกายนะคะสะสมอ่าเป็นเวลานานๆก็เสี่ยงทำให้เกิดภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจได้ หรือเสี่ยงต่อภาวะปอดอักเสบ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับโรคปอดได้นั่นเองค่ะ หากใช้แป้งฝุ่นนะคะในจุดซ่อนเร้นของเด็กผู้หญิงหรือว่าผู้หญิงเรานะคะ ก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งได้ ถ้าใช้บ่อยๆ ใช้นานๆ ใช้ปริมาณมากๆ ก็เกิดการสะสมแล้วก็หมักหมมนะ ส่งผลทำให้เกิดมะเร็งได้ในอนาคตนะ เช่นอาจจะเป็นมะเร็งรังไข่ได้นั่นเองค่ะ หากแป้งฝุ่นนะคะ มีส่วนผสมของสารเทลคัมนะ เน้นย้ำนะคะว่าถ้าแป้งฝุ่นมีส่วนผสมของสารเทลคัมเนี่ย ซึ่งเป็นสารที่จะไม่ย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ ซึ่งสารตัวนี้ถือว่าเป็นอันตรายนะคะ กับตัวทารกหรือว่าจมูกของคนเรา ถ้าสูดดมมากๆ อ่า หรือว่าเข้าระบบทางเดินหายใจเป็นประจำเนี่ยก็จะทำให้สารเทลคัมเนี่ยค่ะไปเกาะตรงเซลล์เยื่อบุปอดนะ หรือว่าเกาะตรงระบบทางเดินหายใจ ส่งผลทำให้คุณแม่เนี่ยค่ะเกิดปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ปัญหาเกี่ยวกับโรคปอดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นหากคุณแม่จะใช้แป้งฝุ่นให้กับทารกหรือว่าลูกน้อยนะ หรือว่าตัวของเราก็แล้วแต่แหละ ควรจะศึกษาให้ดีอ่า แป้งฝุ่นตัวนี้ควรจะผลิตนะ หรือว่ามีส่วนประกอบจากวัตถุดิบธรรมชาติ เช่น แป้งฝุ่นตัวนี้อาจจะผลิตจาก อ่า แป้งข้าวโพดนะคะ หรือว่าแป้งข้าวเจ้าบริสุทธิ์ก็ได้ ซึ่งตัวนี้ก็จะไม่เป็นอันตรายกับตัวของทารกนะคะ เพราะสามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ แล้วก็มีโมเลกุลที่ขนาดใหญ่นะ ระบบเดินหายใจที่สูดเข้าเนี่ย ก็จะสูดเข้าไปได้ยากนั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าจะใช้แป้งฝุ่นนะคะ คุณแม่ควรใช้ให้พอดีกับทารก อย่าใช้บ่อยใช้เป็นประจำ แล้วก็อย่าใช้ในปริมาณมากๆ เพราะอาจจะเกิดผลอันตรายกับลูกน้อยของเราได้ ถ้าคุณแม่จะทาแป้งฝุ่นให้ลูก แนะนำว่านะคะ ให้เทลงบนฝ่ามือของคุณแม่ แล้วก็ให้ไกลๆตัวลูกนะคะ อย่าเทใกล้ๆตัวลูก หรืออย่าเทแป้งลงบนตัวลูกโดยเด็ดขาด ให้เทที่มือของคุณแม่ไกลๆตัวลูก หลังจากนั้นคุณแม่ก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะ แปะแป้งแล้วก็ทาซอกคออ่าซอกรักแร้นะคะคุณแม่ถ้าจะต้องทาเน้นย้ำนะคะว่าต้องไม่มีสารของทัลคัมอ่าแล้วก็อย่าทาหรือใช้ในปริมาณที่มากเพราะมีโอกาสที่จะ สูดเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจของลูกได้แล้วก็เวลาทาอย่าใช้อ่าเป็นลักษณะเหมือนที่เป็นกลมๆคล้ายๆแปรงนะคะอาจจะไม่ใช่แปรงก็ได้ที่ทาแป้งอาจจะเป็นผ้าหรือเป็นอ่าแปรงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่ทาแล้วซอกตามฝุ่นของแป้งเนี่ยคลุมกระจายอันนี้ไม่แนะนำอย่างยิ่งนะคะให้ใช้แค่มือของคุณแม่แปะทาบริเวณนะคะตรงนั้นก็พอ สำหรับส่วนประกอบของแป้งฝุ่นที่คุณแม่จะต้องศึกษาให้ดีคือจะต้องไม่มีส่วนประกอบเหล่านี้อันแรกเลยนะคะก็คือไม่มีส่วนประกอบของกรด บอริกนะคะไม่มีตัวนี้เด็ดขาดอันที่สองนะคะก็คือไม่มีส่วนประกอบของเมนทอลนะอันที่สามคือไม่มีส่วนประกอบของการบูนถ้ามีสามส่วนนี้ควรที่จะเลิกใช้เพราะฉะนั้นคุณแม่กลับไปเช็คแป้งฝุ่นที่บ้านนะที่เราใช้อยู่หรือว่าลูกน้อยของเราใช้ถ้ามีส่วนประกอบสามตัวนี้ควรที่จะเลิกใช้โดยเฉพาะกับลูกน้อยนั่นเองค่ะ